สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ ผมไปเก็บบักกอกมาครับ บักกอกมันสุกแล้วมันหล่นครับ โอ้ หลายเสียดายครับผม เบิ่งครับ เต็มตะกร้าเลยครับ เดี๋ยวผมสิเอามาฝาน ฝาน ฝานครับ แล้วก็ผมสิเอาไปตากครับผมพี่น้อง อันตอนยังน้อย ยายผมพาไปเก็บบักกอก ต้นอยู่นา อยู่นาพี่นาน้องนี่แหละครับ ข้างห้วย แต่มันหน่วยใหญ่กว่านี้ครับผม หน้านี่แหละครับ หน้าเกี่ยวข้าวแล้วนี่ละ แล้วก็เอามาฝานครับ ฝาน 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 แล้วก็ตากเอาไว้ครับ ให้มันแห้ง บัดยามเฮาสิใช้ครับ บัดยามเฮาสิใช้ เฮาก็เอาอันที่เฮาฝานแห้งแล้วนั่นครับ เอามาอันแช่น้ำครับ เอามาแช่น้ำ แล้วก็เอาไปใส่ต้มปลา เอาไปใส่ตำบักหุ่งอิหยังก็แล้วแต่ครับ ใส่แจ่วบองก็แซ่บครับผม มื้อนี้ผมก็เลยไปเก็บมาครับ แล้วไปฝาน ฝานครับ ฝาน นี่ครับ ฝานมันก็สิมีเนื้อมันมาจั่งซี้ครับผม อันใดที่มันเละหลายมันก็บ่ได้หรอกครับ เนื้อมัน <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับ ฝานไว้ แล้วก็เอาไปตากครับ ตากให้มันแห้งครับ มันก็จะดังก้อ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 ง ก็แซ่บคือกันครับ รสชาติมันจะบ่ได้เปลี่ยนครับผม รสชาติมันจะบ่เปลี่ยน มันก็ยังหอม ยังหอมบักกอกคือเก่าครับ ยังหอมบักกอกคือเก่า ยังส้มคือเก่าครับ ฝานไว้ครับ อันใดที่ นี่ครับ อันใดที่มันสุกเละหลายนี่ มันก็จะฝานยากครับ ฝานออกมานี่ มันก็จะเป็นได้แค่ อันมันก็สิได้แค่เปลือกครับ อันเปลือกมันก็สิบ่ติด บ่ติดนวลมันมานำครับ ยายบอกผมว่า อันดีที่สุดก็คือ เอาบักกอกที่มันเหิมมันแก่ๆครับผม เอามาฝานครับ ยายเพิ่นสิถือไม้แส้ไปนำครับ <laughs> แล้วก็เอาไปฟาด เอาไปแมน เอาอันบักกอกที่มันบ่ทันได้หล่นนั่นครับ เอามาฝานนี่แบบครับ ให้มันเขียวๆแบบนี้ครับ แบบนี้มันสิมีเนื้อครับผม สิมีเนื้อ เนื้อมันก็จะติดครับ ยามเฮาไปแช่น้ำ แล้วก็เอาไปใช้ มันก็จะได้เนื้อมันไปนำครับผม <laughs> มันจะบ่ได้แค่เปลือกครับ มันก็สิแซ่บครับผม เอา ฝานบักกอกไปก่อนครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ อันนี้ก็ใส่ได้คือกันครับ ในมันก็เม็ดมันกันครับ ก็บ่เป็นหยังครับ เราก็เอาไปนำ ฝานใส่เขิงนี่แหละครับ อันนี้บ่แม่นกระด้งเด้ครับ <laughs> กระด้งนี่มันสิตาที่เพิ่นสิบ่ให้มันเป็นปองครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นปองครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> อันนี้มันเป็นปอง เพิ่นฮ้องว่าเขิงครับ เอา เดี๋ยวผมขอฝานมะกอกไปตากก่อนครับ บอกพี่น้องอย่างหนึ่งคือ นาไผมีก็เฮ็ดไว้ครับพี่น้อง นาไผมีก็เฮ็ดไว้ครับ เฮ็ดแบบผมนี่ล่ะ เอาไปตากครับผม บางคนเพิ่นเอาไปแช่ใส่ช่องฟรีซไว้ มันก็เปลืองเนื้อที่เฮาครับ เปลืองเนื้อที่ตู้เย็นเฮา มันก็แช่ไว้บ่ได้หลายครับ ได้หน่อยเดียว น้ำบ่สำครับ ลางเทื่อเอาที่ไปแช่ไว้นี่ มันเป็นนั้นมะกอกที่มันเละหลายๆนี่ มันก็อยากเน่าครับผม มันก็กินบ่แซ่บครับ ลองเฮ็ดแบบผมนี่ครับ เอามาฝานแล้วก็ตากไว้ เอา ขอฝานก่อนครับ เดี๋ยวสิได้เอาไปตากครับ แดดกำลังกล้า เสร็จแล้วครับ ที่ผมฝานไว้ครับผม อันไหนที่ในมันตกปอกตกปอกลงในนี่ <laughs> ผมก็ใส่ไปนำกันเลยครับ อันนี้เม็ดมันนี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปหว่านครับ เอาไปหว่านไว้คูสาครับ ตากไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันแห้งจักหน่อย เฮาก็จั่งมาเกลี่ยๆครับผม
ตอนนี้มะกอกที่ผมฝานตากไว้ก็แห้งมาในระดับหนึ่งแล้วครับ นี่ครับ เริ่มที่สิใช้ได้แล้วครับผม อีกจัก 2-3 แดดก็ใช้ได้แล้วล่ะครับ ก็สิได้เก็บไว้แล้วครับ
ได้ที่แล้วครับ มะกอกที่ผมฝานไว้ครับ ผมเอามาขึ้นมาตากเทิงสังกะสีครับ ได้การครับ แห้งแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็เอาไปใส่ถุงไว้ครับผม เอาไปใส่ถุง บ่ซั้นก็เอาใส่ในขวดโหลไว้ครับ บาดเฮาสิใส่ เฮาก็จั่งแช่น้ำครับ สิใส่ต้มปลา เฮาก็แช่น้ำให้มันอ่อนครับ แล้วก็เอาไปใส่ หรือว่าสิใส่ตำบักหุ่งก็ได้ครับ เอาไปแช่น้ำครับ ให้มันอ่อน เฮาก็เอาใส่ทั้งน้ำนั่นแหละครับผม เฮาก็บ่ได้แช่น้ำหลาย เอา ผู้ใดมีต้นมะกอก ผู้ใดมีมะกอกอยู่ไฮ่อยู่นาก็เฮ็ดไว้ครับพี่น้อง ถึงยามมันบ่มีมะกอกเฮาก็ใช้ได้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ